ตัดเออ
อืมสวยอ่ะป้าดเฮ้ยนะ
วิวสวย
คลื่นครับ
คลื่นเมฆ
คลื่นเมฆหนองนาคำจังหวัดอุดรสวยมาก ไปเราไปบุกมัน สวยครับสวย
ขี่ขึ้นไปเลยขี่ขึ้นไปเลย
อ่ากิ้งไปเลย ดูมันหนักมานะ อู้เมฆสวยเฮ้ยมันความร้อนกับความร้อนกับความเย็นมันมันมาต่ำกันไงมันมาชนกัน เออมันมันมาต่ำกันน่ะนะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย น่ากลัว มาน่ะ คนขับรถก็ขับรถนะครับนะ คนขับรถก็ขับนะ